พวกเจ้าเห็นไหมว่าธรรมชาติน่ะยิ่งใหญ่แค่ไหน ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ในภพไหน จงเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนและให้เกียรติธรรมชาติ
พะยะค่ะ
แต่ข้าก็ทำให้ทุกอย่างคืนสภาพได้ โอมอีลงปงแฉ่ง
วาย
โอ้
โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
เป็นชุด
ท่านท่องคาถาผิดท่องใหม่เถอะ
เออวะข้าท่องคาถาผิด สงสัยอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมกำเริบซะแล้ว
ว้าย
คนเราทำผิดต้องแก้ไข เอาใหม่ โอมยุบหนอพองหนอขอพิภพยมราชคืนสภาพเดิมเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วนี่พวกเราอยู่กันครบใช่ไหม
1 2 3 4 6 7 8 9 10ครบโอ้ยไม่ครบพะยะค่ะ
ใช่แล้วกระบาลหายไป
สารนักเจ้าเนี่ยถูกพายุพัดเป็นนรกซะก็ไม่รู้
อุ้ยโอ้อุ้ยอุ้ยโอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พ่อขำอะไรพะยะค่ะ
อุ้ยโอ้มันจักรจี้จักรดุยว่ะอุ้ยอุ้ยโอ้ตุยอุ้ย
เฮ้ยมีอะไรตุ้งๆอยู่ในพระนุ่งเสด็จพ่อพะยะค่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้ย อุ้ยเดี๋ยวจื๋อจื๋อ โอ้ย
ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ทำอะไรกันนะกันหนาข้าแค่เข้าไปซ่อนตัวหน่อยเดียว ท่านพ่อน่ะทรงพระผายลมออกมาเป็นชุดกระบาลหายใจไม่ออกเกือบตายเลยอ่ะ
โอ้ยแล้วใครใช้เจ้าแอบมุดเข้าไปอยู่ในร่มผ้าของท่านพญายมล่ะ จริงมะจับได้แล้ว
เจ้ากลัวฝนดาวตกจนหัวโหดใช่ไหมเจ้ากระบาลขี้ขลาด
ไม่จริงอ่ะ กระบาลแค่ไม่ถูกกับฝนดาวตกเท่านั้น เจ้าดาวหางบ้า มาเจอกันหน่อยดิ
พอแล้วเจ้ากบาล มฤตยม รีบส่งเมลไปเมืองสวรรค์สอบถามว่ามีเทวดาสูญหายบ้างหรือเปล่า
ได้ละอยู่ครบพะยะค่ะ แต่ที่แปลกมากก็คือมี list รายชื่อเทวดาต่างชาติพลัดหลงมาตรึมเป็นร้อยเลยทีเดียวพะยะค่ะ ขึ้นต้นด้วยเซนโน่นลอร์ดนี่เลดี้นั่นเพียบเลยพะยะ
กราบทูลพระอินทร์ให้ไล่ไปเลย
ทำไมต้องไล่ด้วยอ่ะเมื่อคนดีย่อมมีทุกเผ่าพันธุ์
ถูกต้องแล้วสวรรค์น่ะเป็นสากล ชาติไหนภาษาไหนก็อยู่ได้ เที่ยวนี้อาจมีพวกเทวดาตกสวรรค์หลุดเข้าไปในนรกบ้างก็ได้ เอาละมฤตยู เจ้าส่งอีเมลไปสอบถามนรกดูซิว่าสัตว์นรกได้อยู่กันครบหรือเปล่า
โอ้โหนรกโดนเขาเต็มเต็มอลหม่านไปหมด สัตว์นรกถูกพายุพัดกระจัดกระจายย้ายที่ จากขุมโน้นไปขุมนี้มั่วไปหมดพะยะค่ะ
แบบเนี้ยต้องมีหนีไปได้บ้างไหมพะยะค่ะ
ลมกำจะพัดมันกลับนรกเอง ไอ้พวกที่หนีไปได้ จะเป็นพวกมีฤทธิ์มาก พวกเทวดาตกสวรรค์ไง
นี่คือลูกอมเปลี่ยนนิสัยรสช็อกโกแลต รับไปเจ้าปีศาจ
อุ้ยอุ้ย ลูกอมเปลี่ยนนิสัยรสช็อกโกแลตแต่ว้าวข้าชอบ
ส่วนถุงนี้
อืม
ลูกอมเปลี่ยนนิสัยรสสตรอเบอรี่รับไปเจ้าปีศาจ
อืมอืม อืม อืมโอ้โห รสสตรอเบอรี่ ขอข้าอมก่อนเลยนะท่านพญามาร
ไม่ได้ เจ้าสองตัวเนี่ยนิสัยเลวมากพอแล้ว
หมายความว่ายังไงท่านพญามาร
อืม
หมายความว่าลูกอมเนี่ยอมแล้วนิสัยดีจะกลายเป็นเลว แล้วทีหลังอย่าเรียกเขาว่าพญามาร ข้าชื่อเทวัน
อืมดีจริงๆเลยแล้วท่านพญามารเอ้ยท่านเทวันจะเอาไปให้ใครอมหรือ
ไม้อ่อนดัดง่ายไปเริ่มที่ไม้อ่อนก่อน
จะเปลี่ยนนิสัยคนแล้วทำไมไม่แจกคนล่ะกลับไปแจกต้นไม้อะ
เลวแล้วยังโง่อีก
ว่าย
หุบปากเดี๋ยวนี้ตามเข้ามา
จ้า
ผู้บัญชาการนรกมาหรือยัง
ทำไมถึงมาช้าเนี่ยฮะเช้าชามเย็นชามนี่แบบนี้ ว้ายอีกแล้วโอ้ย
นี่แน่ ข้านายนิรยาบาลตำแหน่งผู้บัญชาการนรก มีข่าวร้ายจะกราบทูลท่านพญายมเพียง
ข่าวร้ายแปลว่าท่านทำงานผิดพลาดนะสิแย่แย่มาก
หุบปากสักทีเจ้ากบาล
ๆไว้
ไหนรายงานต่อไปสิ
พวกสัตว์นรกบางกลุ่มได้ก่อการกำเริบเสบสารทุบตีกันเองยังไม่พอทุบตีกับสัตว์นรกพลัดถิ่นตอนนรกแตกนัวเนียไปหมดแล้วพะยาค่ะ
รีบแจ้งข่าวขอความช่วยเหลือไปยังท่านท้าวเวสสุวรรณแห่งจตุโลกบาลให้ส่งอาสาสมัครยักษ์มาจัดการอุ้มพวกสัตว์นรกให้กลับขุมเดิมของพวกมันให้หมด แล้วเจ้าในฐานะผู้บัญชาการใหญ่รีบจัดระเบียบนรกใหม่โดยด่วน
พะยาค่ะ
โอ้ยอีกแล้ว โอ้ยกระบาลนะไม่ใช่ยักษ์นนทุกนะใครมาใครไปก็มาเหยียบมาย่ำกันอยู่ได้
ถ้าเจ้าอยู่เป็นที่เป็นทางคงไม่มีใครเหยียบย่ำเจ้าแน่นอน
เฮ้ย
แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้วเจ้าบุญเจ้าบาป
พะยะค่ะ
โอ้ยนี่มันแก่ดัดไม่ได้แล้ว
โง่จริงๆ ใครใช้พวกเจ้าไปหาไม้อ่อนจริงๆเนี่ย
ก็ท่านบอกว่าไม้อ่อนนั้นดัดง่ายไง
ไม้อ่อนดัดง่ายนะหมายถึงโน่น
อ๋อ
ไอซี
ท่านหมายถึงเด็กพวกนั้นตัวเล็กๆพวกนั้นใช่ไหม
เด็กเล็กๆพวกนี้แหละคือไม้อ่อน จะดัดจะสอนอะไรก็ง่ายเพราะซื่อหลอกง่ายไม่มีเล่ห์เหลี่ยมและรู้เท่าทันเหมือนพวกผู้ใหญ่ แต่ทีนี้ เราก็จะสามารถสร้างประชากรของเด็กเลวได้ ไปเริ่มทำงาน สวัสดีเด็กๆน้าชื่อเทวัน มีลูกอมหลากรสกินแล้วร่างกายแข็งแรงสมองแจ่มใสใครเห็นใครรักมาแจกหนู
เดี๋ยวก่อน หยุด ลูกอมเนี่ยผสมยาเสพติดหรือเปล่าพวกเราอย่ารับนะ
อ้าว ในท่านเทวันว่าไม้อ่อนดัดง่ายไงดูสิมันด่าเสียผีเลย
ไม่ใช่ยาเสพติดแน่นอน น่าจะกินให้ดู เอาพวกเราช่วยกันกินหน่อย
รับไม่ดีหรือไม่ดีอ่ะ
รับเอาไว้ก่อนไม่กินก็ไม่เห็นเสียหายนี่นา
อร่อยหวานอย่าบอกใครเลยนะเนี่ย
วันนี้เราจะพานายไปเยี่ยมเพื่อนมนุษย์ผู้น่ารักของเรานะบาป มะขามป้อมกับปุ๊กลุกที่นายเคยพูดถึงใช่ไหม ใช่แล้ว เราอยากดูว่าน้องหมาที่สองคนนั้นเอาไปเลี้ยงสบายดีหรือเปล่า
ไปที่หมู่บ้านเด็กมะขามป้อมนะ บ้านเด็กสองคนต้องอยู่แถวๆนี้แน่เลย
น้องบุญกับน้องบาปเดินถามมันไปเรื่อยๆว่าบ้านมะขามป้อมกับปุ๊กลุกอยู่ที่ไหนก็แล้วกัน ถ้าฉันสองคนไปด้วยเนี่ยคนอื่นจะตกใจนะ
ลูกแมวตาบอดอะน่าสงสารจัง อุ้มไปด้วยหรือว่ามะขามป้อมกับปุ๊กลุกจะรับเลี้ยงแมวตัวนี้ด้วยนะ
แมวตาบอด มันคุ้นๆฮะเจ้าแรงเข้า
แมวตาบอดมีถมไป ไอ้เหี่ยวเท่าเจ้าปัญหา สงสัยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนนะเจ้า
แต่ว่าแมวตัวนี้คุ้นจริงๆ
เอ๊ะ เสียงเหมือนเจ้าเพชร กลับมาแล้วเหรอ เอ๊ะเจ้าเป็นลูกแมวนี่ โอ้ตายแล้วเป็นลูกแมวตาบอดซะด้วย
สวัสดีครับคุณยาย รู้จักบ้านมะขามป้อมกับปุ๊กลุกไหมล่ะครับ
จุดใต้ตำตอเลยหนู ยายนี่แหละเป็นยายของมะขามป้อมกับปุ๊กลุก
สวัสดีครับคุณยาย
ไหว้พระเถอะจ้า สองคนนี่แต่งตัวโบราณดีจัง เข้ามาเลยหนู
อร่อยดีจังลูกอมอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีมะขามป้อมปุ๊กลุก เราพาน้องชายมาเยี่ยมเธอสองคนด้วย
มาทำไมเด็กบ้า ฉันไม่รู้จักแกนะ ไปให้พ้นเลยไป
ไหนเมาว่าสองคนนี้เป็นเด็กดีไง นี่มันเด็กบ้าชัดๆเลยยังไล่เราด้วย มะขามป้อมปุ๊กลุก ฉันเป็นคนพาเธอกับน้องหมาตัวนั้น แล้วก็ลูกของมันไปหาหมอวันก่อนจำไม่ได้เหรอ แล้วเธอก็ชวนให้ฉันมาหาเธออีกด้วย
ไม่เคยชวนสักหน่อย ชื่อ เด็กขี้ตู่กลางนาขี้ตาตุ๊กแก่ไปให้พ้นเลย
เฮ้ยทำไมพูดจาไม่น่ารักเลยมะขามป้อมปุ๊กลุก ดูแมวนี่สิ เหมือนเจ้าเพชรเลย
ไม่เอาหรอกเกลียดแมวจะตาย แมวอะไรไม่รู้ตาบอดด้วยอ่ะ ไม่เอาหรอก
มาจากไหนกลับไปเลย แกทั้งสองคนน่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ปุ๊กลุกนี่ทำไมไปทำ
แล้วจ้า
นั้นล่ะเหรอ
ผู้จัดการเอ้ย มะขามป้อมกับปุ๊กลุกเปลี่ยนไป
จะใจมนุษย์ยากแท้อย่างนี้ยิ่งกว่าเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เหลียวลด
ไปได้ยังไงแปลกจัง
เฮ้ยอุ้มเหม ไอ้พญามารมันกับสัตว์นรกอีกสองตัวหนีรอดไปได้ ส่งสายไปสืบทุกที่ ทั้งพรหมโลกสวรรค์และโลกมนุษย์ ว่าพวกมันไปหลบอยู่ที่ไหนก่อนพวกมันจะก่อการร้าย
เฮียครับ
หรือไม่อยากขำแต่ก็ขำว่ะ <laughs>